ครับผมก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมเดี๋ยวมาดูชมชมชุดนี้กันนะ ตอนเช้าก็มีอยู่ทั้งหมดอยู่ห้าต้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นเลดี้นะ อันนี้ไม้ในฤดูฝนอาจจะดอกไม่เท่าไหร่นะ ดอกอาจจะไม่สวยนะ ไม่สวย ไม้ก็ จะอยู่ในช่วงฤดูฝนที่ตกหนักไปหน่อย ต้องรอหมดฝนแล้วก็ไม้เหล่านี้จะกลับมางามแล้วก็ดอกสวยเต็มต้นให้เราได้ชื่นชมไอ้ดอกสวยมากนะตัวนี้ อันนี้เพิ่งบานนะกำลังบาน ตัวนี้ก็จะเป็นเรนโบว์นะ แต่ว่ามีการปรับปรุง ดอกนิดหน่อย ตัวนี้เป็นกินนารีนะ แดงกินนารี อันนี้ยกไปยกมา ดอกย้อย ก็ไม่ย้อยมากนะกินนารีนะดอกก็ใช้ได้นะก็สวยนะ อันนี้ก็ชมพูตัวนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะ เห็นไหมแต่ว่าตอนนี้ผมผ่าริมนะว่า กิ่งเล็กนั่งแทบไม่ได้มาผ่าริมแต่ว่ากิ่งก็เริ่มโตแล้วนะ ก็ให้ดอกได้สวยดกดีนะครับผมก็ ในฤดูฝนก็ยังสวยได้นะไม่ใช่ว่าจะสวยได้แค่ฤดูแล้งนะ ชุดนี้ทั้งหมดห้าต้นนะครับผม ก็รูปตามนี้แหละนะ ห้าต้นห้าร้อยบาทพอ หากใครจะเอาไปนะอันนี้ห้าร้อยรวมค่าส่งเบ็ดเสร็จทุกอย่างนะครับผม อันนี้ที่ห้าร้อยบาทห้าต้น ก็มีถามมาเรื่องเรื่องน้ำหมักปุ๋ยนะเดี๋ยวจะมาพูดขอเป็นวันเสาร์กันแล้วกันนะเพราะ ผมต้องไปทำงานเวลาไม่พอเดี๋ยววันเสาร์จะมาพูดว่าการใส่น้ำหมักปุ๋ยมันจะมีประโยชน์ยังไงดีอย่างไรนะครับผมแล้วก็จะเร่งผลผลิตเราได้เร็วจริงไหมนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาคุยกันวันเสาร์ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณครับผมขอบคุณมากก็ จบแล้วนะครับผมสวัสดีครับ